เมืองท่าแขกมากินข้าวปลามาลิ้นมาเที่ยวโอ้คนหลายขนาดมันนี่ มีทั้งผู้เข้าผู้ออกเนาะ อ๋ออ๋อคน อ๋อคนรัวหลายขนาดมันนี่หลายดีหรอ เฮ็ดอย่างน้องนุ่น ใครรู้บ่ ทางลมมันน้ำข้นเพราะว่าคนคนลิ้นหลาย
บ่าวสอน เกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สิพาพี่น้องเขาไป เลาะไปเที่ยวทางห้วยน้ำใส ตอนนี้เพิ่นเปิดสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มีน้ำน้ำไหลออกจากหน้าผาห้วยน้ำใส สายน้ำโดนบ่อนี้น้ำขึ้นพี่น้องท่วมทงไฮ่ทงนาหมดเลย หาแวะเบิ่งอีก น้อยหนึ่ง เต็มมาแล้ว น้ำยังบ่ทันลงง่ายๆเนาะ พี่น้องชาวเมืองท่าแขกมากินข้าวปลามาลิ้นมาเที่ยว น้ำแกง น้ำบ่ได้เลิกเพราะปานใด เด็กน้อยก็สามารถเล่นได้แต่ว่าต้องระมัดระวังเนาะ รถเป็นหยังนี่สงสัยรถเทแล้วนี่ สองข้างทางนี่น้ำเต็มมาแล้วพี่น้อง น้ำห้วยแค่ จริงกับน้ำโดนอะไรไหลขึ้นมาเนาะมันดันขึ้นมา เส้นทางไป ทำพระนองปลาฟ้าหรือว่าทำปลาเสื่อมหรือว่าไปทางพลธาตุเมืองพรห้วยน้ำใส เพิ่นแต้มเส้นจราจรใส่หลักมาลายสำเร็จเรียบร้อย คนมาตึกสะดุ้งมาหาปลามากินข้าวปลาเนี่ยก็หลายมานี่พี่น้อง นี่ อ่าต้นน้ำลายขนาดมานี่ ไปเบิ่งแล้วนึงแวะเบิ่งก่อน โอ้น้ำลายเลยมานี่ เอาน้ำเลย เจ้าบ่ได้มาตึกสะดุ้งเจ้ามาลิ้นมามากินข้าวปลาซื่อเนาะ ทางงามขนาดพี่น้อง โอ้ ข้างหน้าจะมีคนตึกสะดุ้งละ คนมาหาปลาก็มีคนมากินข้าวปลาก็มีเนาะ คักๆๆพี่น้องบรรยากาศซานเมืองท่าแขก ห้วยน้ำใสน่าจะเต็มแล้วมื้อนี้ คนจึงบ่ไปฮะ คนตึกสะดุ้งกันหลาย โอ้ คนเล่นน้ำ อ๋ออากาศก็พอดี เป็นตาเล่นน้ำเนาะอากาศร้อนอบอ้าวพอสมควรมื้อนี้ หลังจากเพิ่นปูยางสำเร็จเส้นทางเส้นนี้ถือว่างามอีหลีพี่น้องครับ ทั้งวิวทั้งธรรมชาติเนาะ ฮอดบ้านนาข้างสร้างแล้วพี่น้อง มีแหล่งท่องเที่ยวถ้ำป่าเสื่อม แล้วก็ถ้ำพระนองป่าฟ้าเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นรถรถนักท่องเที่ยวมาจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ตอนนี้ถ้ำป่าเสื่อมกำลังฮิตคนกำลังมาหลาย ถ้ำป่าเสื่อมเดี๋ยวเป็นถ้ำที่งามและก็อลังการ ใครที่จะไปห้วยน้ำใสแม่นขี่ซื่อเนาะ ขี่ซื่อไปตามทางดินแดงพี่น้อง แม่นไปทางห้วยน้ำใส วันนี้คนน่าจะเต็มแล้วห้วยน้ำใสนะเพราะว่าเป็นมื้อเข้าพรรษาเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวห้วยน้ำใสจะมีน้ำเฉพาะยามฝนเด้อพี่น้อง ยามแล้งเนี่ยถือว่าบ่มีน้ำเนาะ ยามฝนเริ่มตั้งแต่กลางเดือนแปดขึ้นไปเนี่ย จะมีน้ำใสไหลออกจากหน้าผาเนาะแต่ว่าปีนี้น้ำมาไวกว่าปกติ มาต้นเดือนเจ็ดเลยเนาะน้ำเนี่ยโอ้คนหลายขนาดมันนี่ มีทั้งผู้เข้าผู้ออกเนาะ คนหลายก็เป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ในแขวงคำม่วนนี่แหละนะคนในเมืองเนาะท่าแขก อ้าโธ่ โอ้ย มีวันจอดรถอยู่บ่นี่ อ้าโธ่ ไปเลือกแท้มื้อนี่ อู้คนหลายเลยพวก อ้าโธ่คน บ่มีตูบนางแน่นอนมื้อนี้บ่มีตูบนางแล้ว คนหมดเมืองมาโฮมอยู่ในหมดเนาะห้วยน้ำใสเมืองท่าแขก ตุ้ม อ๋ออ๋อฝน
คนหลายคนหลายพี่น้อง คนหลายเป็นพิเศษ ถือว่าต้นปีสองพันสิบห้าพี่น้องเพิ่นเปิด
อ๋อโทษโทษโทษ บ่มีตูบแล้วพี่น้องบ่มีตูบนางแล้ว น้ำใสเป็นน้ำข้นแล้วพี่น้องเลย โอ้เป็นน้ำข้นเรียบร้อยเนาะ คนมาลายก็ที่ประมาณนี้เนาะ กลายเป็นห้วยน้ำข้นบาทเนี่ย อ๋อคนรัวลายขนาดมันในลายดีหรอ ตัวลายมาในเมืองเนาะ บางทีก็เป็นมื้อเข้าพรรษา อาจจะมาเล่นมาพักผ่อนเนาะ เอ่อน้ำจดข้นพี่น้องแต่ว่าอยู่บริเวณหน้าผาน้ำก็ยังใสคือเก่าเนาะ น้ำใสเป็นสีฟ้ามรกต เอ่อคล้ายๆคือน้ำบูรกูนอยู่ทางวังเวียงหั่นล่ะ แต่อันนี้คนลิ้นลายเนาะน้ำก็เลยข้น อยากเห็นน้ำใสต้องมา ระยะวันจันทร์หาวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนหลายน้ำจะบ่ใสเนาะ หรือว่ามาช่วงแรงๆก็ได้ ผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วก็หลายมานี่พี่น้องเลย ไอ้แฮะ บ่ทันได้คำซ้ำ ผู้สาวน้อยเนาะ โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ โดยโดย เออน้ำจดขุ่นเนาะ โดนเลยโดนเลย โดนเลย คนลายเลยมันนี่น้ำก็ น้ำก็ลายขนาดเนาะ บ่อนี้น้ำจะบ่เลิกเพราะบานใดเนาะ มีทางเด็กน้อยทางผู้ใหญ่เนาะพากันมาเล่นน้ำ อันนี้คือแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมพี่น้องอ่าอยู่ทางซานเมืองท่าแขกเนาะ มาเล่นมาเที่ยวได้เพิ่นเริ่มเปิดตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปวันที่สิบกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้าเนาะ มีตู้มีอาหารมีเครื่องดื่มไว้คอยบริการหรือว่าสิเอาอาหารการกินเอาเครื่องดื่มมาก็ได้ แต่ว่าเพิ่นน่าจะเก็บค่า อ่ารักษาอนามัยเนาะ บรรยากาศถือว่าคึกคืนม่วนซื่นเลยพี่น้องมื้อนี้ โดนแล้วไหมแต่ละแต่ละตู้แต่ละโต๊ะเลยบริวารนางแล้วพี่น้องอันนี้เป็นร้านน้องนุ่นเปิดมาขายอาหารเนาะคนหลายขนาดมันนี้พี่น้องเลยอ๋ออันนี้คือน้องนุ่นเนาะเจ้าของร้านเกือบจะเป็นวินแล้วเนาะเมนูก็มีหอยมีปิ้งปลาลูกชิ้นน้องนุ่นสิเป็นวินแขกหลายเนาะเปิดอ่าเปิดร้านมือทำอิฐมาเนี่ยคนเต็มขยายมาทางเทิงพี่น้องเลยทางเทิงมีน้ำจะใสเนาะทางลมมันคนลิ้นลายน้ำก็เลยขุ่นน้อยหนึ่งน้ำใสเลยน่าเป็นน้ำที่ไหลออกจากหน้าผาเนาะปีกายนี่บ่มีจุดนี้เพิ่นขยายใหม่เนาะน้ำใสเป็นสีฟ้ามรกตเนาะบอนที่คนบรินลายน้ำก็จะใสเป็นสีฟ้าพี่น้องทางลมมันน้ำข้นเพราะว่าคนคนลิ้นหลายเนาะอยู่ด้านเทิงนี่ก็มีอีกร้านหนึ่งเนาะถัดจากร้านน้องนนท์ขึ้นมาก็มีอาหารมีเครื่องดื่มไว้คอยบริการช่วยกันเนาะก็เป็นวันเทศกาลเนาะคนจะหลายวันธรรมดาก็บ่หลายพอปานใดเนาะคนก็เริ่มทยอยเมื่อได้แล้วเนาะอันนี้เป็นร้านของน้องนุ่นเนาะผู้ใดมาเล่นมาเที่ยวก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะอาหารแซ่บราคาบ่แพงแม่ค้าก็งามเนาะเจ้าเป็นน้องของสาวนุ่นบ่เป็นน้องหรือเป็นหลาน
เป็นหลาน
เป็นหลานมาประจำอยู่นี่เลยบ่
โดย ท้าว ท้าวเข้าโรงเรียนแล้วหลานก็เมือเรือน
เรียนอยู่ห้องมอไหนล่ะนี่
เรียนอยู่ห้อง ม. หนึ่ง ปีหน้าขึ้นห้อง ม. สอง
อ่าคนบอกกันใหญ่หาก็มอหนึ่งบ่
โดย
เจ้าอยู่บ้านไหนเนี่ยอยู่บ้านหน้าข้างสร้างนี่บ่
บ่ หลานอยู่บ้านคำมูน
มาไกลแฮะ
มา มาขายเครื่อง ซอยน้าสาว
อ๋อดีแล้วดีแล้วอาศัยยามว่างเนาะยามพักเรียนเอาสู้ๆ
โดย
น้องนนท์กำลังแต่งกินอยู่ตอนนี้
ห้า
สิบสองบ่
ถ้าให้แม่ถามถามแม่ก็จะ
ถ้ามีแม่ว่าซั่น
อันนี้ซุกแล้วบ่วะ
เฮ็ดหยังน้องนนท์
ตบไข่
ใครรู้บ่
แม่ซุกแล้วบ่นี่แม่
น้องนุ่นเกือบเป็นวินมานี่คนหลายขนาดนั้น <laughs>
ดามีบ่น้ำมันกระส่วนนะดา
มือนี่คนสิบ่หลายปานใดอ่านี่คือแม่ของน้องนุ่นเนาะมาเล่นมาเที่ยวได้เนาะมาอุดหนุนหาน้องนุ่นได้เนาะอยู่ในงานนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินเบียร์โดนเลยสองปองเมาเลยคนก็เริ่มเมื่อเนาะเอ
ยาวเลยขายอยู่นะสามห้า
เมนูเพิ่นก็มีมีฮอดอันน่ะสาลี่ต้มเนาะต้มหอยอาหารประเภทปิ้งประเภททอดก็มีเนาะตำมังหุงปิ้งปลานิลมีหมดเนาะเจ้าอยู่หน้าห้างช้างนี่บ่
บ่ค่อยอยู่ในเมือง มาขายเครื่องซอยเอื้อย
อ๋ออันนี้เอื้อยเจ้าผู้นี้เอื้อยแท้ๆนี่บ่
แม่นเอื้อย
โอ
เราแล้วก็ค่อย
้
จะว่าซุกตัวนี้
เดี๋ยวว่าบ้านเกิดอยู่นะห้างช้างนี้
บ่บ้านเกิดอยู่บ้านนาพน
โอ้นาพนดูนี่
ยามนี้ไปบ่ได้
โอ้เจ้าเป็นเอื้อยไข่หวานบ่
พ่อเรา
อ๋อเป็นน้องของพ่อโดยโดยโดยไม่ใช่คนงามเลยโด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 ยโอเคโอเคเมื่อก่อนพี่น้องเลยเริ่มเซละหมดเบียร์สองฟองมาแวะหาน้องนุ่นเนาะตอนนี้เวลาสี่โมงแลงแล้วพี่น้องคนก็ยังหลายอยู่เนาะแต่ว่าก็เริ่มทยอยเมื่อแล้วล่ะมาเล่นมาเที่ยวได้เนาะห้วยน้ำใสน้ำใสอ่าช่วงเช้ากับช่วงแลงหรือว่าวันอ่าราชการเนาะคนบ่มาเล่นหลายน้ำก็จะใสแต่ว่ามีคนมาเล่นหลายมันก็น้ำสิขุ่นพี่น้องเอ้ยคนยังหลายยังเต็มตู้อยู่ตอนนี้มื้อนี้เป็นมื้อเทศกาลเนี่ยคนก็เลยหลายเนาะมีตู้ลายพี่น้องเอ่อเลือกนั่งเลือกบอลได้เนาะอ๋อนี่บ่าวสอนก็สิได้กลับก่อนเนาะนะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะอ้ายใหญ่เฮาทางหลังนี่ม่วนอยู่บ่
โอ้คักโอ้เปิดปีแรกคือสิแม่นครั้งแรกเนาะ
บ่มื้อทำอิฐ
ชีวิตอะไร
<laughs> ปีแรกว่าซั่น มื้อทำอิฐของปีนี้ คนหลายเนาะ
คนหลายเลยโอ้บ่แม่นธรรมดา
มื้อเข้าพรรษาแน่
ช่วงคนพักผ่อนตักบาตรแล้วก็เจ้าออกมาเล่น
ช่วงเทศกาลอะนะ
รถกระแลม เดี๋ยว มาไกลนะ
คนก็เลยหลายโอเคเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย